เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกมเจ็ดบาปแล้วก็คลิปในวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครก็เป็นตัวละครใหม่ของเซิร์ฟเอเชีย Global นะครับที่กำลังจะเข้าในวันนี้ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้จะลงช่วงตอนเย็นนะครับก็ซึ่งตัวอาจจะเข้ามาแล้วอืมตัวนั้นก็คือ No Base อิสตินฟ้านะครับก็เป็นตัวละครสาย buff อีกหนึ่งตัวที่ผมถือว่าจัดว่าดีแล้วก็ตำแหน่งของมันจะเป็นตัวละครที่เอาไว้ลงบอสอ้วนแดงระดับ Hell นะครับได้ดีมากตำแหน่งมันก็เหมือนกับเฮลบลัมเขียวเลยแต่ว่าตัวมันจะดีกว่าป่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของตัวละครอิสตินฟ้าแล้วก็ไปดู skill passive แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวเราไปลงบอสอ้วนแดงระดับ Hell กันดีกว่าซึ่งเป็นลงแบบ Solo ด้วย ก่อนอื่นเลยเราต้องมาดู skill แล้วก็ passive กันก่อนนะครับนี่อิสตินฟ้า ก็เป็นตัวละครสาย buff ประจำทีมสาย PVE ทั้งหลายที่แบบเป็นเน้นการ buff นะครับยิ่ง buff เยอะยิ่งได้ตัดเยอะ skill แรกของตัวของอิสตินเนี่ยตีหมู่นะครับแต่ว่าที่ขั้นสองขึ้นไปจะสามารถลดเกณฑ์ ulti ของอีกฝ่ายได้นะครับหนึ่งลูกแบบหมู่ แล้วก็จะลดสูงสุดอยู่ที่สองลูกนะครับที่ขั้นสามเหมือนกับตัวของลิเลียฟ้าเลย skill นี้นะ skill สองเป็น skill ประเภท buff นะครับที่ขั้นแรกจะ buff เพิ่มตัดที่เกี่ยวข้องกับโจมตีทั้งทีมสอง turn สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะ buff สูงสุดอยู่ที่สาม turn นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn เหมือนกับ skill ของเฮลบลัมเขียวเลย skill ulti ตีหมู่ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ crit damage เพิ่มขึ้นสองเท่านะครับก็เป็น skill สาย damage แต่ว่าตัวมันเนี่ยไม่ใช่ตัว damage นะเออ passive นี่คือ passive ที่ผมถือว่าเป็น passive ที่ดีมากแล้วก็เล่นง่ายด้วยเพิ่ม basic stack นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือ base stat พื้นฐานนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ buff บนหัวของฝ่ายเราแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามสูงสุดอยู่ที่ห้า stack หรือก็คือว่าจะเพิ่มได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันดีมากนะครับมันดีกว่า skill ของเฮลบลัมเขียวอีกนะครับ passive นะ ซึ่งตำแหน่งของตัวอิสตินฟ้าเนี่ยจะเหมือนกับเฮลบลัมเขียวเลยก็คือเป็นตำแหน่งสาย buff แต่ว่าตัวของอิสตินฟ้าเนี่ยจะมี passive ที่ดีกว่าค่อนข้างเยอะคือมันส่งผลให้ทีมมากกว่าเพราะว่าเฮลบลัมเขียวนี่เป็นตำแหน่งสาย buff แต่ว่า passive ของมันนี่คือเหมือนกับว่ามันจะเล่นกับตัวเองนะครับคือตายเกิดได้หนึ่งครั้งใช่ไหมถ้าท่านไหนที่จะเล่นเฮลบลัมเขียวเนี่ยก็มาเล่นอิสตินฟ้าดีกว่ามันช่วยทีมได้ดีกว่าแล้วก็ลงด่านได้มากกว่า ส่วน base stat พื้นฐานของตัวอิสตินฟ้าเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะแบบเน้นไปทางป้องกันนะครับป้องกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็มาถึงอุปกรณ์ที่แนะนำก็จะมีหนึ่งเซตนะครับเป็นเซตเลือดก็จะเป็นเซตเลือดแล้วก็ป้องกันซึ่งทำไมอิสตินฟ้าถึงใส่เซตเลือดเพราะว่าตัวอิสตินฟ้าเนี่ยอย่างที่บอกไปเป็นตำแหน่งสาย buff ดังนั้นแล้วเนี่ยตัวของอิสตินฟ้าควรอยู่ในสนามให้นานที่สุดนะครับแต่ถ้าท่านไหนที่ใส่เป็นเซตป้องกันก็ได้นะเออป้องกันก็ได้เซตเลือดก็ได้ป้องกันก็ได้นะครับ ตัวละครอย่างอิสตินฟ้าเป็นตัวละครสาย buff ที่ผมถือว่าแจ่มนะครับผมถือว่าแจ่มด้วยที่ passive แล้วก็ skill ของตัวมัน แต่ถ้าพูดถึงตัวน้องในสายของการลง PVE แบบฟาร์มเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวละครที่ไม่คุ้มนะครับตัวนางจะเหมาะกับการลงพวกแบบพวกดันใหญ่ๆนะครับอย่างพวก Raidboss อ้วนแดงนะครับระดับ Hell หรือว่าจะเป็นพวกด่านบอสกิลนะครับเจ้าบอสปูเคลาคุอ่ะหรือว่าจะเป็นเจ้าบอสกิลซีซั่นสามอย่างเจ้าบอสอาคุมะซึ่งน้องเนี่ยผมได้เคยทำคลิปไปแล้วนะเออใช้คู่กับดัชฟ้านะครับผมถือว่าค่อนข้างโอเคนะในการลงพวกบอสกิลนะครับ ส่วนด้านของการลง PVP ผมถือว่าตัวนางก็เป็นตัวละครที่ลง PVP ได้แต่ว่า มันไม่สุดต้องมีของที่แน่นแล้วก็แฟชั่นต้องเยอะคือยืนยากนะครับช่วงนี้ก็มีพวกลอสเวนมีพวกอะไรอะฝาเขียวอะไรเงี้ยซึ่ง base พลังของตัวนางเนี่ยถึกแต่ว่าถ้าจับตัวนางไปลงจริงๆแล้วเนี่ยมันผมถือว่าไม่สุดนะครับ ตัวนางอาจจะเพิ่ม damage ให้กับดัตฟ้าได้แต่ถ้ามีเกาเทอร์แดงหรือว่าคิงฟ้าในทีมเนี่ยมันก็ดีกว่าใช่ไหมซึ่งทีมดัตฟ้าเนี่ยมันต้องมีลิเลียฟ้าอยู่แล้วนะครับ มันก็จะเหลือหนึ่งที่ถ้าท่านยัดอิสตินฟ้าไปอีกมันก็ไม่มีที่ลงและเกาเทอร์ผมว่าต้องเลือกนะครับถ้าจะใช้นางนะแต่ถามว่าลงได้ไหมลงได้นะครับ PVP นะ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้ผมไปลงบอสอ้วนแดงระดับ Hell นะครับ แบบ Solo เลยจังหวะนี้ นี่เลยระดับ Hell นะกดไป นี่นะครับนี่ก็คือทีมของผมนะก็จะมีบันฟ้านะครับเป็นตัว damage strong ด้วยบันฟ้าร่างกระบองนะคิงฟ้านะครับเป็นตัว damage ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นตัวสาบหินบอสก็ได้นะครับน้องอิสตินฟ้าก็เป็นตัว buff แล้วก็เป็นตัวเอา passive ด้วยส่วนเจลิโก้ฟ้าเนี่ยเอา passive เพิ่มโจมตีให้กับสายสีฟ้านะ เราก็มากินอาหารเป็นเพิ่มโจมตีกันดีกว่านะครับอืม เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าถ้าบานฟ้าได้รับ buff จากอิสตินฟ้าเนี่ยมันจะแรงขนาดไหน ไปลงกันดีกว่านะครับระดับ Hell นะ ซึ่งบอสจะได้เปิดก่อนเราแน่นอน พลังต่อสู้บอสโคตรเยอะนะครับสามแสน ใครจะไปสู้วะนะ ยอมยอมไปเปิดก่อนมาเพื่อนไอ้อ้วนอ้วนแดง มาโอเคการ์ดขึ้นถือว่าสวยอยู่นะครับมีบันสามการ์ดเลย ตีน้องอิสตินมานะครับบอสนะ ตั้ง stand ด้วยอย่างนี้ก็ต้องใช้บันนะครับตีไปอ่ะ แล้วก็ไป อืม ตอนนี้บอสยังนั่นอยู่ไงบอสยังเป็น stand ที่แบบเพิ่มเลือดเพิ่มป้องกันนะครับ แต่ว่าใน phase สามเนี่ยคือยาก นะใน phase สามนี่คือมันจะเพิ่มโจมตีไงแรงจัดไอ้อ้วนแดงเนี่ย เออตีมาเพื่อน ตีคิงฟ้าอุ้ยต่อยมาอืม แล้วก็ play safe ด้วยการรวมการ์ดนะครับแล้วก็ เอาเป็น อ่ะตีไปแล้วก็สาบหินนะ มา เจ้าอ้วนแดง โอเคนะครับหินไปเราอะ ก็ตีมาแล้วก็รวมการ์ดเหมือนเดิมนะ อืม แล้วก็ใช้บันนะครับตีไป ขอต่อยหน่อยบัน ปึ๊บสองหมื่นหกนะ ซึ่งเราก็มีการ์ดนั่นแหละเราก็มีการ์ดฮิวนะครับหนึ่งใบ เป็นการ์ด play safe ของเรานะ โอ้ยโอ้ยใจเย็น <laughs> ใจเย็นๆเพื่อน ฮิวนะครับฮิวอย่างด่วนฮิวมานะครับแล้วก็เปิด buff ไป ขำๆนะ อ่ะอิสตินตีไป อืม มา ulti แต่คิดว่าไม่น่าจะแรงนะครับเพราะว่าตัวน้องเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นสาย buff ไง ซึ่งถามว่ามันมี damage ไหมมันก็มี damage แต่ว่ามันค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ใช้ รวมการ์ดของบันนะครับ แล้วก็ตีไปอ่ะ คิงฟ้าเอ๋ยตีไปลูก อันตินะ มา
オイラの力を見せてあげるよ。
เก้าหมื่นสามพัน ก็ถือว่ากลางๆเพราะว่าอันติของคิงฟ้ามันเป็นอันติแบบหมู่ไง แล้วก็ใช้เจ้าบันตีไป อย่างนี้แล้วกันนะ การ์ดสาบหินไปใช้ในเฟสสองนะครับ มา โอ้อิซินขึ้นรัวๆนะครับการ์ดเยอะเกิน ปล่อยมา debuff กระจาย <laughs> เยอะจัดไป อิสตินนะครับตีไปลูก
ケブラール。
เจ้าบอสอ้วนแดงก็น่าจะดูดเลือดมานะครับ เลือดมาแล้วก็ ตีอ๋อโอเคตีหมูนะ มาแล้วก็ใช้ skill ของบันนะครับต่อยไปเลยอ่ะเพื่อความชัวร์ ไปอย่างนี้นะครับ ตายแน่นอน นี่อ่ะเรียบร้อย ตอนนี้ผมหวังว่าการ์ดฮิลของคิงฟ้าจะมานะ อย่างนั้นแย่นะครับ โอเค มาอย่างนี้ใช่ไหม ก็ใช้ ulti ของเจ้าอิสตินไปนะครับ แล้วก็ อ่ะเจ้าคิงฟ้า มานะครับอย่างนี้แล้วกัน มาอิสติน ulti ไป
黙ってじきに終わるから。
อืมสองหมื่นหกพันนะครับแล้วก็คิงฟ้าสับหินไว้ก่อนนะ play safe การ์ดฮิวไม่มาเลยเพื่อนมาหน่อยเพื่อนการ์ดฮิวน่ะ หายไปเลยนะครับเกมนี้ เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็นี่ ไป play safe ก่อนนะ สับหินวนๆไป ตีไปลูกรัวๆ ลดเกาะไปก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยคิงฟ้า ulti
オイラの力を見せてあげるよ。
เธอนี้ค่อนข้างแย่นะเออการ์ดไม่สวยนะครับขึ้น ตีอิซินมาครับบอสนะ แตนมาด้วย ผมยังมีความเชื่อว่ามันยังไหวนะ ไป ต่อยไปอืมโอเคแล้วก็ใช้อิสตินนะครับตีไป เจ้าคิงยังไหวไหมลูก กัดมาแล้วด้วย อย่าพึ่งนะลูก เจ้าคิง ดูดเลือดนะครับ ยังไง ปึ๊บ โอเค อีกหน่อยนึง ตีอิสตินมา บอส อุ้ย อุ้ย ยังไงลูก ตีบัน โอเค ยังถือว่าเสี่ยง กล้าได้กล้าเสี่ยงนะครับ ตอนนี้ <laughs> มา แล้วก็เปิด buff มานะครับ อิสตินนะ ก็ใช้บันนะครับ ต่อยไป ปึ๊บ ครึ่งหลอดนะครับ อืม มา ก็ต้องพยายามเลี้ยง turn นะ อย่างนั้นถ้าผ่าน phase สองเร็วมัน มันจะโดน phase สามเล่นไง <laughs> การ์ดไม่พร้อมนะ ก็ใช้นี่นะครับบัน แล้วก็ อ่ะ ยิงฟ้านะครับ play safe นะ ไป ตีไป
ケブラール。
อืม ตาผินวนๆไป เจ้าคิงมี ulti แล้วด้วย ก็ต้องใช้อย่างนี้นะครับ ulti ไป แล้วก็บัน อ่า โอเค น่าจะตายนะบอส ใน phase สอง
黙って、じきに終わるから。
อืม โอเค
オイラの力を見せてあげるよ。
ตายไหม อืม แล้วก็บันต่อยไป ไม่ตายเว้ย อีกหน่อยหนึ่ง คิงเกือบแตก คิงบอกใจเย็นเพื่อน ตีคิงด้วย คิงแตกเรียบร้อย <laughs> เล่นพลาดนะครับ ไม่เป็นไร เราก็ยังมีอิซินอยู่ไง มา โอเคนะครับ คิงแตกเรียบร้อย หยาบจัด ตอนนี้ผมก็ต้องใช้เจ้าบันนะครับ ตีไปเลย อ่า เปิด buff มาแล้วก็เลื่อนการ์ด โอเค ประมาณนี้นะ อืม ผมไม่น่าดองการ์ดของอิซินฟ้าเลย คิดผิดไง ลืมไปว่าตัวเองโดน debuff อยู่ไง เออ มา ก็ต้องใช้นี่อิซินนะครับ ไป เปิด buff ไปแล้วก็ใช้บันดูดตัดมา แล้วก็ใช้บันขั้นหนึ่งนะครับ ตีไป ขอหนักๆ เจ้าบัน อืม เจ็ดหมื่นหนึ่งแล้วก็ตีต่อนะครับ แสนสาม เอาเรื่องเกิน damage มา ตีอิซินนะครับ ยังไง เจ้าบอส ยังไง รัว ปึ๊บฟับ ปึ๊บฟับรับโชค stand มาแล้วด้วย แต่เราอ่ะยังก่อนเพื่อน ยังไม่ให้ stand มาตีไป มา ดูดตัดมาก่อนแล้วก็ปันต่อยไปหน่อย เออ <laughs> โคตรแรงเลยบอกเลยนะครับ พอเปิด buff ของอิสตินฟ้าแล้วแรงจัด ulti มาแล้วด้วย เจ้าบอสอ้วนก็ดูดเลือดมานะ แล้วก็ debuff เผาไหม้มานะครับ อืม โอเค อิสตินโดนแล้ว ปึ๊บฟับ ไม่ตาย ไม่ตายเพื่อน ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน ดูดตัดตีมาแล้วก็ระเบิด ulti ไป ตายไหม ฟันแรงๆ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อิสตินนะครับ อันติไปเรียบร้อยนะ
黙って、じきに終わるから。
อืม ไอ้อ้วนแดงนะครับ เรียบร้อย โอเค
ノブレス・オブリージュ、当然の結果よ。
No Best อิสตินนะครับ เป็นไงท่าน skin แฟชั่นของตัวนาง <laughs> แจ่มไหมแล้วดูของที่ได้ โอ้โห อย่างแจ่ม หินฟ้าห้าดาวสองก้อน เป็นยังไงทุกท่านนะครับ อิสตินฟ้า ก็อย่างที่บอกไปแหละว่าตำแหน่งของตัวนางก็เป็นตัวละครที่เป็นสาย buff นะครับ เป็นสาย sup ซึ่งถามว่า damage ของตัวนางเนี่ยมีไหม มันก็มีแต่ว่าไม่ได้เยอะนะครับ อืม แต่ว่าถึกอยู่นะครับ ถึกอยู่นะ เจ้าบอสอ้วนแดงใน phase สามนี่คือ โดน buff ขั้นสามของอิสตินฟ้าไปนะครับ แล้วก็บวกกับดูตัสของบันกระบองฟ้า บันกระบองฟ้าตีไปทีนี่บอกเลยว่าเลือดหายเป็นน้ำนะครับ มันเยอะมากนะ damage แต่น้องก็เป็นตัว key ของเจ้าบอสกิล season สามด้วยนะครับ เจ้าบอสอากุมานะ ก็โอเคนะครับ No Best อิสตินฟ้าก็มีเท่านี้แหละ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วย กด Subscribe ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปของผมคลิปหน้าเนี่ยจะคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยครับผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม